ถ่ายรูปกัน โอยไป
เฮ้ยครีม นี่ไปทำไมเธอทำแบบนี้ กับครีมล่ะ
ก็ฉันไม่รู้ป่ะใครจะไปรู้
เธอไม่รู้ได้ยังไง ในเมื่อเธอก็เห็นอยู่
ก็เรื่องแค่นี้เองไปอย่าทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่เลย
เรื่องแค่นี้อะไรไม่เห็นหรอกครีมถึงขนาดหัวแตกเลยนะ
เอากลับเป็นเธอใกล้จะมืดแล้วกลับดีกว่า
มาทำเป็นเปลี่ยนเรื่อง
นั่นดีแอบงงนิดนึง ขอโทษสักคำหนึ่งก็ไม่มี
วันที่ สิบสอง กันยายนนี้ โรงเรียนเราจัดกีฬาสีใช่ป่ะ
ใช่ใช่ถ้ามันเยอะมากเลยอะห้าสิบห้า
ใครจะไปเต้นไหววะ รายงานเล่มสองก็ยังไม่เสร็จเลย
งั้นเรากลับบ้านกันดีกว่า เดี๋ยวค่อยไปดูครีมตอนดึก
ฉันไม่ชอบครีมไหน ครีมแอบแบบวิทยุทำอะไรก็แอบแบบไปหมดเลยถ้ารู้ว่าประเทศไทยใจร้ายแบบนี้ฉันคงอยากเลือกเกิดไปอยู่ญี่ปุ่น แต่ฉันก็คงทำไปด้วยความดี ฉันคงไม่ถึง
เป็นยังไงบ้างดีขึ้นไหม
ก็ดีขึ้นอยู่แต่ปวดหัวนิดหน่อย เวลาพูดมันจะปวดหัวมาก
งั้นไม่ต้องพูดเลยนะ เดี๋ยวจะปวดหัวขึ้นแต่ใหญ่
เอาดีขึ้นแล้วหรอ
นางพูดไม่ได้อะ เดี๋ยวปวดหัว
แหมจิ้นได้ไหมเนี่ยคู่นี้
ฉันถามไปแล้วนะปายบอกว่าไม่รู้อ่ะ ฉันต้องขอโทษแทนปายด้วยนะ ไม่เป็นไรหรอก
อ้าวเธอพูดได้แล้วหอนอาจารย์ไหนบอกว่าจะเจ็บหัวไง
ฉันพูดแล้วมันหายอ่ะ น่าจะเป็นแบบยังไงอ่ะ
อ๋อ น่าจะกินยาเข้าไป หายแล้วนี่ไปญี่ปุ่นกันไหม
ไปสิประเทศโปรดเลย แต่ว่าเรายังไม่ไปกันดีกว่านะ
โอเค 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 งั้นเรากลับก่อนนะ เธออยู่คนเดียวได้ใช่ไหม
ได้สิ ทำไมจะไม่ได้ อ้าวหายหมดเลยหรอช่างมันเถอะ
こんにちは。私はタイから来ました。
ฉันก็พูดญี่ปุ่นได้นี่แค่พูดไม่เก่ง คืนนี้พระจันทร์สวยเนอะ พระจันทร์ก็สวยทุกวันอยู่แล้ววิทยุแค่บางวันมันไม่เต็ม คุยกับตัวเองก็เบื่อมากแล้ว เดินกลับบ้านดีกว่า อ้าวไปแล้วเพื่อนคนอื่นล่ะ อยู่ไหนกันหมดไปเห็นไหม
ไม่เห็นฉันไม่เห็นฉันไม่ใส่พ่อแม่ของพ่อวอคำปิยามันซ่าน้อยทำไมฉันต้องเห็นด้วย
พูดดีๆก็ได้นี่ไม่เห็นต้องพูดแรงกันเลย
ก็ฉันเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่เกิดแล้วอ่ะให้ฉันทำยังไงอ่ะให้ฉันฝึกหรอก็ไม่เอาอ่ะพ่อแม่ฉันเป็นแบบนี้ไงฉันก็เลยเป็นอย่างนี้เธอก็เอาสมองหัดคิดบ้างนะไม่ใช่มาดูถูกคนอื่น
ดูถูกกี่โมงอะเธอหรือเปล่าที่ต้องใช้สมองคิดอะก่อนจะว่าคนอื่นหัดดูตัวเองบ้างนะปาย
เอาตรงๆนะฉันไม่ชอบแกว่าแกนี่มันชอบแอบเบลอาแล้วก็มีแต่คนชอบแกไม่เห็นมีคนชอบฉันบ้างตั้งแต่แกเข้ามาในกลุ่มนี้อ่ะเพื่อนก็สนใจแต่แกอ่ะทำอะไรก็สนใจแต่แอคำพี่ยาไม่เคยเป็นห่วงฉันบ้างเลยถึงฉันจะเจ็บ
ก็แกปากมันร้ายเองให้ฉันทำยังไง แกก็ออกจะสวยดีแต่ปากแกไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย
ได้ชอบดูถูกฉันมากใช่ปะตบฉันสิตบฉันเลย
ฉันทำแบบนั้นไม่ได้หรอก
ทำไม่ได้ใช่ไหมเดี๋ยวฉันทำให้เธอเอง
หยุดเดี๋ยวนี้นะปาย
นี่ซูนจะมาหาทำไมวะ ฉันก็แค่จะไปจับผมให้
จัดให้ทำไมอะคุณผมชัดนั่งฉันเห็นเธอง้างมือไว้อะ
นางมือก็จะจับผมในฟังไม่รู้เรื่องหรอ
คลิปหลายพูดอาจจริงไหมครีมหาวิทยาลัยพูดความจริงมาให้เราได้เลยนะ
เออคืออาจารย์ใช่ปายจะจัดผมให้เราเอาไม่ต้องกลัวอะไรนะปายไม่ตบเราหรอก
อ๋อโอเคงั้นเราไปแล้วนะดูแลตัวเองด้วยนะไปก็อย่าตกคลิปแล้วกัน
รู้ดีซะด้วยว่าฉันจะทำอะไรอะมองหน้าไม่รู้ไซมองตาก็รู้
อย่าทำอะไรฉันเลยนะฉันขอร้องฉันผิดไปแล้วอ่ะฉันขอโทษ
เธอไม่ต้องขอโทษหรอกสุดท้าย เธอก็จะโดนฉันตบอยู่ดีอะห้าร้อยห้าสิบห้า
ฉันขอโทษจริงๆฉันผิดไปแล้ววิทยุเธออยากให้ฉันทำอะไรฉันนางก็ทำหมดเลยนะปายขอแค่เธอไม่ทำร้ายฉัน
อือมหาวิทยาลัย ฉันน่ะไม่อยากขอเยอะไปหอนกระทรวงอุตสาหกรรม ฉันก็ขอแค่ให้เธอไปบอกครูว่า ฉันน่าแกล้งเธอเพียงแค่นี้ฉันไม่ทำร้ายแล้ว
ไม่ได้นะฉันน่ะจะถูกหักคะแนนพฤติกรรม
นั่นขอเลือกที่จะโดนตบซะ
วงเล็บเปิดนี่คิมอย่าเป็นคนอ่อนแออย่าให้คนมาดูถูกเราก็ปล่อยให้มันตกไปสิแล้วเราก็สู้มันกลับไปวงเล็บปิดก็ได้ฉันอยากจะตบคนพอดีเลยจะว่าไปหน้าเธอนี่ก็สวยเหมือนกันนะน่าจะโดนรอยมือของฉันเป็นแอร์ดงดงตบที่หน้าเธอคงจะดีนะฉันน่าแข่งวอลเลย์ได้ที่หนึ่งของจังหวัดเลยนะมาให้ฉันตบเธอซะดีๆเหอะ
คือฉันขอโทษฉันผิดไปแล้วอ่ะ ฉันจะไม่ทำร้ายเธออีกต่อไปแล้ว
กล้านักไม่ใช่หรอถ้าฉันไม่ใช่หอนอาจารย์พอฉันจะตบทำเป็นกลัวเนาะ
โอ้ยฟิล์มจบฉันทำไมอ่ะ
จริงหรอริมเธอตบไปหรอก็แล้วแต่เธอนะจะเชื่อใครราชการก็แล้วแต่เธอเลยฉันไม่เชื่อปลายหรอกคนอย่างปลายไม่มีทางที่จะโดนตบแน่ๆ
โอ้ยผู้ดีทั้งหลาย มากล่าวหาฉันเฉยเฉยไม่ได้ปะ
ก็พูดร้อยโจใครอยากรับก็รับไปไปไม่ได้มีคนเดียวในโลกปะ
โอ้ยอย่ามาทำเป็นคนดีเลย อย่าอยากก็ต้องกินยาเปล่าวะ
ขึ้นชื่อว่าไปก็คงจะต้องได้ตายโย
นี่มันไม่แรงเกินไปหรอ
จะให้แรงทำไว้มหาวิทยาลัยจะแรงเธอก็ต้องตัวแดงก่อน
ไอ้รับไม่ได้พวกเขานี่นะ ฉันจะมาแก้แค้นพวกเขาอีก
ว่าแต่จูนสุดที่รักของแกไปไหนแล้วอะที่รักบ้าที่รักบออะไรกับนางฉันกับจูนคิดกันแค่เพื่อนหนาเชื่อก็ได้แล้วจูนหายไปไหนจูนมีธุระสำคัญหญิงกับฉันนะถ้าเธอเห็นจูนก็เรียกให้หน่อยนะอย่าลืมนะภายในวันนี้ล่ะห้ามเกินเที่ยงคืนจ้าจ้าฉันไม่ลืมหรอกไม่ลืมจูนหน้าสี่ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้ายายบ้าอย่ามาพูดแบบนี้นะฉันมีแฟนแล้ววิทยุอย่ามาพูดแบบนี้ฉันไม่ชอบบาทฉันกลัวแฟนฉันอึดอัดอ้าวมีแฟนแล้วหรอฉันต้องขอโทษด้วยนะที่รออ่ะก็คิดว่าเธอชอบจูนแต่จูนชอบเธอนะจูนบอกกับฉันว่าไม่อยากให้เธอรู้แค่อยากดูว่าเธอชอบจูนไหมขอโทษนะฉันไม่ได้ชอบาทผู้หญิงอาผู้หญิงไม่มีอะไรดีเลยดีแค่เอาใจใส่และอื่นนนแต่ผู้ชายอ่ะสีทั้งหล่ออาจารย์เอาใจใส่พละกำลังเยอะอ๋อโอเคเดี๋ยวเราไปบอกจูนให้นะว่าเธออ่ะไม่ได้ชอบจูนเธอไม่ได้ชอบผู้หญิงอย่าเลยยาย่าเดี๋ยวจูนก็เสียใจอ่ะฉันไม่อยากเสียเพื่อนไป โอเคโอเคโอเค ฉันไม่บอกจูนก็ได้ เดี๋ยวให้จูนทายเองละกัน โอเค ฉันไปแล้วนะ เธอก็ดูแลตัวเองดีๆด้วย อย่าให้ใครต้องมารังแกนะ ถ้าใครมาทำร้ายก็มาบอกเราได้นะ อย่าเก็บไว้คนเดียวมันไม่ดีโอเคนะ ขอบคุณนะยาย่าที่คอยเตือนนะคอยบอก
คุยกันนานเอาเรื่องเลยนะเนี่ย
มาทำไมที่นี่อีก
ก็ที่นี่มันบ้านของเธอทำไมฉันมาไม่ได้
อย่ามายุ่งกับฉันเลย ฉันเกลียดเทอาจารย์เกลียดก็คือเกลียดอย่ามาทำเป็นเดินเฉียด เดี๋ยวเสนียดติดตัว
พอคุยกับยายาแล้วนี่เอาเรื่องเก่งเลยนะเนี่ยอย่ามาคิดว่าฉันไม่กลัวแกไหนฟิล์ม
เหนื่อยชะมัดเลยกว่าจะหนีจากยายปายมาได้
นี่ฉันไปไหนไม่ได้หรอกจะยายครีม
เลิกยุ่งกับคนอื่นได้ปะปายตามคนอื่นไปทั่วอย่างนี้มันเหมือนโรคจิตตำบลนะเว้ย
ให้ทำไงได้อ่ะก็ฉันอยากโดนตบอ่ะเธอจะตบให้ฉันเป็นรอยแดงไม่ใช่หรอแถมเธอก็เป็นนักวอลเลย์ด้วยนี่นาตบได้ที่หนึ่งของจังหวัดเลยนี่ฉันก็อยากโดนตบมาลูกวอลเลย์ไหนจะทำให้ฉันน้อยไม่ได้หรอได้ไหมอ่ะ
ได้ดีคนอย่างฉันไม่เคยโกหกอยู่แล้ว
ไหนไหนลอง
อาฮิอาฮิฉันไม่ผิดนะ เธอเป็นคนให้ฉันตบเอง
พี่ปลายเป็นอะไรอะทำไมแน่นิ่งจังเลย
ซะช่วยด้วย
ใครทำเธอบอกมาเดี๋ยวนี้นะ
แฟนของเธอแฟนของเธอฉันปวดหัวมาก
ใครคือแฟนของฉันว่าแอบงงนะคะ ก็บอกชื่อมาสิไม่บอกแล้วจะรู้ได้ยังไงอะ
ครีมไหนแฟนแอร์คำติยาไอ้เงอ